อ่ะนักเรียนครับอ่านั่งท่าเทพบุตรเทพธิดาลูก อ่าแล้วก็ประนมมือขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะได้กล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะแล้วก็ มอบตัวเป็นลูกศิษย์พระอาจารย์กันนะครับ เดี๋ยวกล่าวตามครูนะลูก ตั้งนะโมสามจบพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะยังพันเต กล่าวตามครับ สุจิระปรินิพพุตัมปิทัง ภควันตัง สรณัง คัจฉามะ ธัมมัญจะ สังฆัญจะ พุทธมามกาติโน สังโฆทาเรตุ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์นั้น แม้เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานไปนานแล้ว กับทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ขอพระสงฆ์ โปรดจงจำข้าพเจ้าทั้งหลาย